อันนี้แบตไม่มีนะครับ ถ้าแบตมีไฟสีน้ำเงินนี่จะติดยาวนะครับ จะติดตลอดนะครับ เราต้องเช็คดูก่อนนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ ถ้ากดอย่างเงี้ยไฟสีน้ำเงินไม่ขึ้นแสดงว่าแบตแสดงว่าไฟในนี้ไม่มีนะครับ ถ้ากดปิดก็กดคาไว้สัก1วิแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะดับ ถ้าใช้งานก็กดคาไว้นะครับ ไฟแดงกับ ไฟน้ำเงินนี่จะติดยาวนะครับ ก็คือกล้องพร้อมทำงานนะครับ ถ้าอย่างนี้แบตไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องชาร์จไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ อันนี้สายชาร์จนะครับ หรือว่าจะเสียบคาไว้ก็ได้นะครับ ก็ให้ยาวเท่านี้นะครับ รุ่นนี้ซื้อใน Lazada ซื้อแบบถูกนะครับ 136 บาท เพราะว่ามีอยู่ด้วยกันหลายราคานะครับ 400 500 600 700 ก็แล้วแต่นะครับ แต่จะไม่มีตัว SD card นะครับ ตัว Memory card และฟังก์ชันก็อาจจะต่างกับในรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ในราคา 136 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว เดี๋ยวนี้ผมชาร์จไฟไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าชาร์จไฟไว้ก่อนก็ไฟสีน้ำเงินนี่จะติด นะครับกำลังชาร์จอยู่ เมื่อกี้เราทำมาถึงตรงนี้แล้ว ครับ ต่อจากนั้นเราก็มาเลือก Google Play นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปช้าๆนะครับ แล้วเราก็จะมาติดตั้งตัวแอปนะครับ เป็น HD WiFi CAMPRO นะครับ ก็ติดตั้ง นี่เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เปิดนะครับ เราก็จะเห็นหน้านี้นะครับจากนั้นเราก็ next นะครับ ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ปฏิเสธไปนะครับ อันนี้เขาถามว่าตรงนี้เราก็กด review and agree นะครับก็คือยอมรับไปนะครับ ผมจะทำช้าๆนะครับ ตรงนี้เราก็ agree ไปนะครับตกลง อันนี้เขาถามว่าอนุญาตให้ แอปเข้าถึงรูปภาพสื่อนะครับเราก็อนุญาตไปนะครับ อันนี้ถามว่าบันทึกเสียงได้ไหมเราก็อนุญาตไปนะครับ บันทึกภาพและวิดีโอก็อนุญาตไปนะครับ ให้กล้องเข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์ไหมนะครับก็คืออนุญาตไปนะครับ จากนั้น เราก็จะได้ หน้านี้มานะครับก็คือเพิ่มกล้องนะครับเราจะกดบวกตรงนี้ก็ได้หรือตรงมุมนี้ก็ได้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็กดนะครับ เราก็จะเห็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดลำดับที่1ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือให้กำหนด อุปกรณ์ต่อกับ Wi-Fi Network นะครับ Wi-Fi Network ของที่บ้านเรานะครับกดอันนี้ก่อน นะครับจากนั้นเราก็จะเห็นในรูปแบบนี้นะครับเราก็ เลือกที่ตรงนี้ไปเข้า Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ จากนั้นเราก็เปิด Wi-Fi นะครับเมื่อกี้เครื่องปิดอยู่นะครับจากนั้นเราก็เปิด เราก็จะเห็นเราก็เข้ามาที่ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ผมสมมุติว่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ Home 2.4 ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็บอกเชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ถอยออกมานะครับ เราก็ถอยออกอีกนะครับ เราก็ถอยออกอีกนะครับ ก็จะมาเข้าหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะต่อกับ Wi-Fi ของบ้านเราแล้วนะครับ Home 2.4 นะครับ Input Password นะครับเราก็ใส่รหัส Password ของบ้านเรานะครับ จากนั้นเราใส่รหัสแล้วเราก็ ตรงนี้นะครับ ก็กดเรียบร้อยไปนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราก็ next นะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับเราก็จะ กดที่ตรง go to Wi-Fi configuration นะครับก็คือกำหนด Wi-Fi นะครับของตัว กล้องตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไอตัวนี้เราเปิดไว้แล้วนะครับเพราะเราชาร์จแบตอยู่ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Wi-Fi ของตัวกล้องตัวนี้นะครับ DTOE เนี่ยนะครับจากนั้นเราก็กดลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ จริงๆแล้วถ้ากดตะกี้เราก็ไปต่อได้เลยนะครับแต่คราวนี้ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้ถือว่าต่อแล้วนะครับเราก็ กดออกไปนะครับ เนี่ยนะครับจะมี มุมใบพัดตรงนี้นะครับสัญญาณอยู่ด้านซ้ายมือตรงมุมบนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับเราก็ถอยออกไปนะครับ แล้วก็ถอยตรงนี้ออกไป เนี่ยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็กล้องได้ต่อแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับออนไลน์นะครับตัวสีเขียวคราวนี้เราก็จะเปิดดูนะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ติดแล้ว ตรงนี้ที่ขึ้นมากำหนด network นี่เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะครับเดี๋ยว กำลังตรวจสอบ โอเค นี่นะครับก็คือเราตรวจสอบพารามิเตอร์ของ Wi-Fi เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถดูได้นะครับสัญญาณแรงไม่แรงก็ดูที่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของ Wi-Fi บ้านนะครับ 88% นะครับ ของ Home 86 อันนี้เราก็ดูของเราอันนี้เป็นแค่ตรวจสอบเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับเราก็ถอยออกไปนะครับคราวนี้เราก็ออนไลน์แล้วนะครับเนี่ยตัวสีเขียวนะครับเราก็เปิดดู เนี่ยตอนนี้ติดแล้วนะครับ เราสามารถดูออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับต่างจังหวัดเดี๋ยวผมจะตัดสัญญาณ Wi-Fi ออกนะครับให้เหลือเป็นเน็ตของในมือถือนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพกลับหัวนะครับในกรณีที่เรา ติดตั้งกล้องเอาสายไว้ข้างล่างหรือเอาหัวคว่ำลงไปนะครับ เราก็สามารถ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพกลับหัวนะครับในกรณีอย่างนี้นะครับถ้าเห็นเป็นภาพกลับหัวอย่างนี้เราก็ มาแตะที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพปกตินะครับส่วนภาพซ้ายขวานะครับ ก็ตรงนี้ เนี่ยนะครับก็จะกลับเป็นภาพซ้ายขวานะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่เห็นจริงจากที่ผมมองอยู่นะครับอันนี้คือภาพจริงนะครับมองไปก็จะได้ ซ้ายมืออย่างนี้นะครับ ถ้าอันนี้ก็จะกลับกันนะครับถ้ามองของจริงนะครับก็คือเป็นปรับ ภาพซ้ายขวานะครับ เนี่ยนะครับก็อย่างนี้ก็ตอบสนองเร็วอยู่นะครับส่วนตรงนี้ เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับก็คืออินฟราเรดถูกปิดนะครับก็จะเป็นภาพขาวดำ เนี่ยนะครับก็จะกลับมาเป็นสีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพความคมชัดนะครับ 1080p กับ 720p เราก็เลือก 1080p นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกนะครับวิดีโอตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมกดบันทึกไว้นิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็หยุดบันทึกนะครับเดี๋ยวค่อยมากลับเปิดดูนะครับส่วนโฟโต้นี่เราก็จะถ่ายภาพตรงนี้นะครับ นะก็จะดังนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นกดพูดนะครับก็คือเอามือกดแตะค้างไว้แล้วก็พูดนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียง เราก็เบานิดนึง ฮัลโหลฮัลโหล นะครับ ส่วนอันนี้ปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม indicator ที่โชว์ไฟอยู่ที่ตรงตัวกล้องนะครับสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูก็คือว่า ตรงนี้นะครับเห็นสีแดงนี้นะครับเมื่อเรากดตรงนี้ไฟแดงก็จะดับนะครับแต่กล้องก็ยังดูได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เปิดไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าไฟน้ำเงินติดยาวอย่างนี้ตลอดแสดงว่ามีไฟเต็มตลอดนะครับ เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ เราจะมาเจอหน้านี้นะครับเราก็ดู Wi-Fi ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการ checking parameter นะครับก็คือสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อันนี้ cancel ออกไปนะครับตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็คือ Home 2.4 นะครับชื่อ Wi-Fi นะครับ Home 2.4 สัญญาณ 89% นะครับเราก็ถอยออกมานะครับเป็นแค่ดูเฉยๆนะครับอันนี้ user นะครับถ้าจะใส่เข้าไปก็ได้นะครับแต่นี้ผมไม่ใส่นะครับผ่านไป ส่วน Alarm นะครับ ก็เราสามารถปรับตั้งค่าได้ตามนี้นะครับอันนี้เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเขาเซตไว้อย่างนี้นะครับเราจะตั้งปรับเปลี่ยนอะไรเราก็มาดันตรงนี้นะครับ อันนี้ผมถอยออกไป พอมาตรงนี้นะครับ restart นะครับ ตรงนี้เขาจะถามเราว่าจะให้เรา restart ใหม่ไหมก็กด no ไปนะครับส่วน reset อุปกรณ์นะครับ reset the device นะครับไอ้ตรงนี้เราก็ no ไปครับไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ถ้าเราจะ delete ออกก็คือเอากล้องออกไปก็ delete ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เราก็ถอยกลับมานะครับ เท่านี้นะครับในการใช้งาน ครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่เราบันทึกไว้ในตอนต้นนะครับในมือถือนะครับ มาที่วิดีโอนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมี2วิดีโอนะครับ เนี่ยนะครับที่บันทึกไว้ภาพชัดนะครับ ภาพค่อนข้างชัดมาก อันนี้ถ้าเราจะดูรูปภาพนะครับเราถอยออกมานะครับก็มาดูที่ตรงโฟโต้ที่เราถ่ายไว้นะครับ เนี่ยนะครับภาพที่เราถ่ายไว้ ก็ค่อนข้างชัดนะครับ เนี่ยนะครับ โดยรวมนะครับก็สามารถใช้ได้ดีมากเลยนะครับในราคา136 บาท ครับอันนี้ก็มีเท่านี้นะครับจากที่ผมทำช้าๆก็น่าจะเห็นการเซตกล้องได้ง่ายนะครับก็คือไม่ได้ยากนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi อยู่นะครับเห็นตอนนี้นะครับกล้องใช้ Wi-Fi อยู่ นะครับ เนี่ยนะครับเป็น Home 2.4 นะครับคราวนี้ผมจะตัด Wi-Fi ออกนะครับผมจะปิด Wi-Fi ออก ตรงนี้นะครับผมจะปิดออกไม่ใช้ Wi-Fi ในบ้านนะครับจะใช้เป็นเน็ต นะครับนี่ผมอันนี้ตัดออกแล้วนะครับคราวนี้เรากลับมาดู เนี่ยนะครับคราวนี้เป็นเน็ตของมือถือตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ไหนก็สามารถเปิดดูได้นะครับ เนี่ยนะครับ จะอยู่ต่างจังหวัดหรือกลับบ้านแล้วเราเซตกล้องไว้เราก็สามารถเปิดดูได้ตลอดแต่ เราต้องเสียบไฟเข้าไว้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ากล้องรุ่นนี้ ผมเทสแล้ว เวลาที่ชาร์จแบตเต็มเนี่ยจะใช้ได้อยู่ประมาณ10นาทีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะใช้งานนานๆเราก็ต้องเสียบไฟไว้นะครับซึ่งเขาก็ให้สายมานะครับแต่ตัวหัวเขาไม่ได้ให้มานะครับหัว5โวลต์นะครับให้แต่สายมาเราต้องไปหาหัวเสียบ5โวลต์เองนะครับ อันนี้ผมก็ชาร์จไว้ถ้าเราในกรณีที่เราต้องการติดตั้ง ถาวรและนานๆนะครับเวลาดูออนไลน์จากเน็ตมือถือนะครับเราก็สามารถเปิดเข้ามาดูได้นะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ Wi-Fi ไม่มีนะครับ Wi-Fi ปิดอยู่ เนี่ยนะครับ Wi-Fi ปิดอยู่ แค่เปิดดูเฉยๆในทางออนไลน์นะครับก็ใช้เน็ตจากมือถือเป็นตัวเปิดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวผมลืมอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันตัวนี้ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเมื่อเรา add กล้องนะครับ ตรงนี้ เนี่ยนะครับอุปกรณ์ไม่ support feature ตัวนี้นะครับก็คือราคา136 บาทเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ add กล้องเพิ่มเข้าไปได้นอกจากจะไปเล่นรุ่นที่สูงกว่าตัวนี้นะครับถึงจะ add กล้องเข้ามาได้นะครับ4กล้องนะครับ ก็ตามราคานะครับก็พูดกันตรงๆก็คือตามราคานะครับครับอันนี้ก็คิดว่าครบถ้วนนะครับก็นี้ก็ถือว่าชัดนะครับ 1080p นะครับ ก็ถูกๆดีนะครับเอามาไว้ดูเล่นๆนะครับ ดูออนไลน์ทางเน็ตได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยแล้วก็ดูได้หมดนะครับโดยดูผ่านเน็ตมือถือภาพก็เสถียรนะครับ เนี่ยนะครับภาพเสถียรแล้วก็เร็วนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยนะครับจากเน็ตมือถือนะครับ ครับอันนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ